บทเรียนจากธรรมชาติ บนโลกใบนี้มีต้นไม้นับล้านต้น ที่ยืนต้นอยู่เงียบๆในป่าบนภูเขา หรือแม้แต่ในเมืองที่วุ่นวาย หากมองผ่านต้นไม้อาจดูเหมือนสิ่งมีชีวิตที่ไม่ค่อยน่าสนใจ หรือไม่มีบทบาทสำคัญอะไร แต่ถ้าหยุดคิดให้ลึกซึ้ง เราจะพบว่าต้นไม้เหล่านี้กลับซ่อนบทเรียนล้ำค่าเอาไว้มากมาย ลองจินตนาการถึงต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นอยู่กลางป่า แม้ไม่มีใครชมเชยหรือมองเห็นความสำคัญของมัน แต่มันยังคงทำหน้าที่อย่างไม่หวั่นไหว มันสร้างร่มเงาให้สัตว์ป่า เป็นที่พักพิงของนกนานาชนิด รากของมันช่วยยึดดินไม่ให้พังทลาย ใบไม้ที่ร่วงหล่นกลายเป็นปุ๋ยหล่อเลี้ยงพื้นดิน และมันยังคายออกซิเจนให้เราได้หายใจทุกวัน บทเรียนแรก การทำหน้าที่อย่างเงียบๆ ต้นไม้สอนให้เรารู้ว่าการทำสิ่งเล็กๆในชีวิตประจำวัน แม้จะไม่ได้รับคำชมเชยหรือการยอมรับในทันที แต่สิ่งเหล่านั้นอาจมีผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว เช่นเดียวกับต้นไม้ที่คอยสร้างสมดุลให้ธรรมชาติ โดยไม่ต้องการสิ่งตอบแทน บทเรียนที่สอง การเติบโตอย่างอดทน ไม่มีต้นไม้ต้นไหนที่โตได้ในวันเดียว กว่าที่ต้นไม้จะสูงใหญ่ และแผ่กิ่งก้านให้ร่มเงาได้ ต้องผ่านทั้งฝนที่ซัดกระหน่ำ ลมแรง และแดดร้อน สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนบททดสอบในชีวิตของเรา หากเราอดทนและเรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านเข้ามา เราก็จะเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น บทเรียนที่ 3 ความสำคัญของรากฐานที่มั่นคง ต้นไม้ที่แข็งแรงเริ่มต้นจากรากที่ลึกและมั่นคง รากเป็นส่วนที่มองไม่เห็น แต่เป็นสิ่งที่คอยหล่อเลี้ยงต้นไม้ให้อยู่รอด เปรียบเสมือนหลักการหรือค่านิยมในชีวิตของเรา หากเรามีรากฐานที่มั่นคง เราก็จะสามารถยืนหยัดได้ในทุกสถานการณ์ บทเรียนที่ 4 การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ต้นไม้ไม่เคยเลือกว่าจะให้ออกซิเจนกับใครหรือไม่ให้กับใคร มันแค่ทำหน้าที่ของมันอย่างเต็มที่ นี่สอนให้เราเห็นถึงความงดงามของการให้ การแบ่งปัน โดยไม่ต้องคาดหวังสิ่งใดตอบกลับ สุดท้ายนี้ ต้นไม้เป็นเหมือนกระจกสะท้อนชีวิตของเรา มันแสดงให้เห็นว่า แม้เราจะไม่ได้โดดเด่นหรือยิ่งใหญ่ในสายตาใคร แต่เราทุกคนล้วนมีคุณค่าและความสำคัญในแบบของตัวเอง ขอเพียงแค่เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด อดทนในวันที่ยากลำบาก และพร้อมแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับคนรอบข้าง จงจำไว้ว่า แม้คุณอาจรู้สึกเหมือนต้นไม้ที่ยืนต้นเงียบๆ แต่ในความเงียบนั้น คุณอาจเป็นแหล่งพลังงานและแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคนโดยที่คุณไม่รู้ตัว